มาแล้วครับ ไหน ไหนล่ะ อยู่ไหนตัว ไหนวะ โอ้ ตัวเล็กโพดเว้ย ตัวเล็กโพด มันลูกมันเลยเนี่ย ครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Something เนี่ย โอ้จานเลย เออ เดี๋ยวหาปลาครับได้ปลาหลดครับ ได้เยอะแล้วนี่ เฮ้ใส่ขวดไว้ครับ นี่ เออสุดจัดสุดจัดได้กับข้าวเย็นแล้วครับดูมีตัวใหญ่ด้วยเห็นไหม ไหมก็ ไหน ไหนล่ะ หาย ไม่เห็นครับ หาย ปลาเยอะครับปลาหลดนะ ปลาหลดเยอะมากครับ นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ก็งูได้ตัวใหญ่หลายตัวแล้วครับนี่ไหมก็ เฮ้ นี่ ได้อยู่ กับข้าวเย็นครับ กับข้าวเย็นนี้ปลาหลดทอดอร่อยนะ เอาลงขวดดิเออ แบบมันกบไปอยู่นั้นเยอะแล้วไม่ได้เก็บครับทีแรกไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดนี้ นู่นนะมีปลาครับนู่นน่ะอ่างนู่นน่ะ ชอบอยู่กับขี้โคลนครับ ปลาหลด เห็นไหม ตอนนี้อาจารย์ชูก็กำลังเหวี่ยงดินครับตัดโคนออก นี่แรกปลาช่อนอยู่เนี่ยตั้งเยอะเลย เอาไว้อย่างนี้ก่อนครับเอาไว้ในอ่างนี้ก่อน อู้ถ้าได้เต็มขวดนี่พี่น้องเอ้ยไม่ต้องสืบ มันเทิงศิลป์เลยแหละทอดกรอบ เนี่ยมันหมักอยู่ในโคลนที่ตักขึ้นมาไว้ตั้งเยอะครับ ลองดูดีๆครับปลาหลด ชอบอยู่กับขี้โคลนนะ นี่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  ได้อีกหนึ่งตัวครับ ลงขวดลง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  ลงเออลงง่ายๆอย่างนี้ป่ะ นู่นลูกมันเห็นไหมดิ้นอยู่น่ะ นี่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 โชว์โชว์ตักตักตักนี่นี่นี่ มาอีกเออตักขึ้น ปลาลด ยี่ตัวใหญ่มือ อือ ตัวใหญ่มากครับ อู้ตัวใหญ่เว้ย โอ้ปลาหลดเยอะมากครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น จงมาเป็นอาหารข้าโดยดี นู่นนู่น ตัวเล็กนิดเดียวเอง นั่นน่ะ อู้ดูครับได้เยอะแล้ว เริ่มไหลไปแล้วครับโคลนครับ นี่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  ปลาหลด มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับดู ตัวเบลเลอร์เลย นี่ครับตัวเบลเลอร์เลย ลงขวดซะโดยดีลูก ลงขวดซะโดยดี ดูครับตัวใหญ่มาก โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไปเจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ